บวนการยังไงก็ต้องดำเนินไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงมีข้อเรียกร้องต่อกกตสำหรับกระบวนการต่อไป เพื่อให้การเลือกสวในครั้งนี้มันไม่สูญเปล่านะคะ ข้อแรกค่ะ กกตจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่จะต้องประกาศรายชื่อผู้ที่มีสิทธิสมัครสวโดยเร็ว ครบถ้วน และก็เข้าถึงง่าย ต้องให้ผู้สมัครสวและประชาชนทุกคนเข้าถึงข้อมูลทั้งหมดได้ในแอปพลิเคชัน Smart Vote และเว็บไซต์ของกกตก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมปี หกเจ็ด นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือจริงๆแล้ว เอ่อ กกตมันเป็นหน้าที่ของกกตอยู่แล้วเนาะที่จะต้องประกาศรายชื่อผู้ที่มีสิทธิสมัครสวนะคะ แต่ว่าเราก็เน้นย้ำว่ากกตจำเป็นต้องประกาศโดยเร็วและครบถ้วน แล้วก็ให้เข้าถึงง่ายด้วย ให้พี่น้องประชาชนทุกคนรวมถึงผู้ที่สมัครสวที่เขาจะมีสิทธิ์เข้าไปเลือกเนี่ยได้เข้าถึงข้อมูลตรงนี้อย่างง่ายดายนะคะ แอปพลิเคชันทำออกมาแล้ว Smart Vote นะคะ ก็ลงในนั้นได้เลยใช้ให้ได้นะคะ รวมถึงเว็บไซต์ของกกตเองด้วย ทั้งหมดนี้จะต้องให้เสร็จก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ซึ่งวัน วันที่ ยี่สิบเก้า วันสุดท้าย วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า นะคะ เหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะคะ ก็กกตมีเวลาทำงานแน่นอน แต่ว่าต้องให้เสร็จก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ข้อที่สอง กรณีที่ไม่รับสมัครบุคคลใดนะคะ กกตจำเป็นจะต้องระบุเหตุผลที่ชัดเจน แล้วก็เป็นมาตรฐาน เอ่อ ในฐานเดียวกันนะคะ คือแต่ละที่จะมาตอบไม่เหมือนกันไม่ได้นะคะ ถ้าหากว่าจะไม่รับใครเข้าเป็นผู้สมัครเนี่ย ก็ต้องอธิบายเหตุผลตรงนี้ให้กับ เอ่อ ผู้สมัครแล้วก็พี่น้องประชาชนได้รับฟังอย่างชัดเจนด้วยนะคะ ต้องมีการชี้แจงข้อมูล ข้อเท็จจริง ข้อกฎหมายออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ และต้องอำนวยความสะดวกให้กับบุคคลที่ต้องการยื่นคัดค้านผลการวินิจฉัยอย่างเต็มที่ด้วย คือถ้าหากว่าใครเขาคัดค้านการวินิจฉัยของนายอำเภอในการรับสมัครขั้นต้นเนี่ย ทางกกตเองก็ต้องอำนวยความสะดวกให้เขาด้วยนะคะ ในการที่จะใช้สิทธิ์ยื่นคัดค้านเพื่อปกป้องสิทธิ์ของเขาให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เอ่อ เรา เรา เราหลายคนคงตั้งคำถามเนาะกับมาตรฐานหรือมาตรฐานในเกณฑ์ของกกตเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย กกตจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าถ้าหากว่าจะไม่รับสมัครผู้ใด อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ ต้องอธิบายหลักเกณฑ์ออกมาให้ชัดเจนว่าคุณใช้มาตรฐานไหนในการไม่รับสมัครผู้ใดนะคะ ข้อที่สามค่ะ กกตจะต้องเปิดเผยข้อมูลผู้สมัครสวในรูปแบบที่ทุกคนสามารถเข้าถึงข้อมูลได้โดยสะดวก ต้องให้ความชัดเจนว่าจะไม่จะเปิดเผยเมื่อไหร่นะคะ จะเปิดเผยเมื่อไหร่ เปิดเผยทางช่องทางไหนบ้าง และจะอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้สมัครที่ไม่สามารถไปรับเอกสารตามวันเวลาที่นัดหมายได้อย่างไรนะคะ ข้อมูลผู้สมัครไม่ใช่แค่รายชื่อนะคะ ในข้อ ในข้อแรกเราบอกว่าประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์ใช่ไหม แต่ในข้อนี้ข้อที่สามนะคะ เราบอกว่าต้องเปิดเผยข้อมูลผู้สมัครสวในรูปแบบที่ทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลได้โดยสะดวกด้วย ข้อมูลก็ต้องประกาศประกาศให้ชัดเจนนะคะ เอ่อข้อที่สี่ กกต.จะต้องประกาศสถานที่เลือกในระดับอำเภอโดยเร็ว และต้องเป็นสถานที่ที่เป็นที่รู้จัก สามารถเดินทางไปโดยสะดวก ต้องให้ความชัดเจนเกี่ยวกับขั้นตอนและแนวปฏิบัติว่าการเลือกจะต้องทำอย่างไร ผู้สมัครจะต้องเตรียมอะไรไปบ้าง และใช้เวลาในการเลือกเท่าไหร่ ข้อมูลพวกนี้เป็นข้อมูลที่กกต.มีหน้าที่ในการบอกพี่น้องประชาชนให้ชัดเจนอยู่แล้ว ว่าจัดที่ไหนเลือกยังไง คำนึงถึงการการความความสะดวกในการเดินทางนะคะ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือหลายๆคนพี่ๆที่จะไปสมัครเนี่ยยังไม่ทราบเลยว่าวันที่จะไปเลือกเนี่ยต้องทำตัวอย่างไร ต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะคะ พี่ๆหลายคนก็พยายามถามพวกเราว่าแล้วใส่เสื้ออะไรได้ไหม หรือว่าต้องเตรียมตัวยังไงเอาปากกาไปเองด้วยไหมนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่กกต.จำเป็นจะต้องทำให้พี่น้องประชาชนเข้าใจตรงกันนะคะ กกต.มีหน้าที่หลักในการสร้างความเข้าใจนี้ให้ตรงกันให้ได้นะคะ ข้อที่ห้าค่ะ กกต.จำเป็นจะต้องเปิดให้ประชาชนทั่วไปสามารถสังเกตการการเลือกสวได้ตลอดกระบวนการ ต้องเปิดให้ผู้สังเกตการและผู้สมัครสวมีสิทธิ์ในการทักท้วงกระบวนการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายโดยสะดวกและรวดเร็ว เรื่องนี้สำคัญมากในรอบนี้นะคะ เพราะว่าระบบการเลือกรอบนี้มันเป็นระบบการเลือกกันเอง กกต.พูดเองว่าไม่ใช่ระบบการเลือกตั้ง และระบบการเลือกกันเองที่จะคัดคนเงินเดือนแสนกว่าบาทเข้าไปอยู่ในสภานี้ ประชาชนอย่างเราควรจะต้องมีส่วนร่วมนะคะ ควรจะต้องได้รับรู้รับทราบว่ากระบวนการนี้มันจะดำเนินไปอย่างไรได้ด้วย กกต.จำเป็นจะต้องเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนทั่วไปที่สนใจเข้าไปสังเกตการกระบวนการการเลือกกันเองนี้ได้ และถ้าหากว่ามีข้อคัดค้านข้อทักท้วงอะไรไม่ว่าจากคนที่สังเกตการอยู่ หรือผู้สมัครที่เข้าไปสังเกตการกระบวนการภายในเพื่อปกป้อง สองพันห้าร้อย บาทของเขาด้วยเนี่ย กกต.เองก็ต้องให้สิทธิ์ในการที่เขาจะทักท้วงได้อย่างเต็มที่นะคะ อำนวยความสะดวกในการยื่นเรื่องเรียกร้องเรียนคัดค้านอะไรยังไงก็ว่ากันไป แต่ต้องให้สิทธิ์ตรงนี้อย่างเต็มที่นะคะ เรื่องความโปร่งใสในกระบวนการเลือกรอบนี้หมายคิดว่าเป็นหัวใจสำคัญที่กกต.จะต้องแสดงความโปร่งใสและเป็นธรรมในกระบวนการเลือกกันเองรอบนี้ออกมาให้ได้ เพื่อให้กระบวนการเลือกสวรอบนี้ยังคงมีความชอบธรรมอยู่บ้างนะคะ